สวัสดีครับ ผมเบลภคิน พนักงานขายบริษัทพรประเสริฐยามาฮ่าสาขานครพนม วันนี้ผมจะมารีวิวถึงเทคโนโลยีตัวใหม่ Yamaha Y-Connect ซึ่งนำมาใช้กับรถ สอง รุ่นตัวใหม่ล่าสุดที่อยู่ในข้างหน้าผม ไม่ว่าจะเป็นรุ่น All New Yamaha Aerox เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี และ New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี Connected ซึ่งจะมีจุดเด่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ รุ่นแรกนะครับ ซึ่งเป็นรุ่น All New Aerox หนึ่งห้าห้า กับจุดเด่นแรกจะมีระบบของเรือนไมล์ที่เป็นดิจิตอลแบบ แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็ไฟหน้าที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับผม แล้วก็ไฟท้ายที่เป็นแบบ แอล อี ดี สว่างจัดชัดเจนมาก ๆ ครับ จุดเด่นต่อมานะครับ ที่เก็บของขนาดใหญ่ ยี่สิบห้า ลิตร พร้อมถังน้ำมันขนาดใหญ่ ห้าจุดห้า ลิตร และมีระบบกุญแจ รีโมทอัจฉริยะ และช่องเสียบที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือครับ จุดเด่นถัดมาครับ กับระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมยางหน้าขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรกับล้อแม็กขอบ สิบสี่ นิ้ว พร้อมระบบกันสะเทือนหลังแบบ sub tank ครับผม ต่อไปเราไปดูจุดเด่นของตัว NMAX กันเลยครับ มาดูจุดเด่นแรกนะครับ Yamaha NMAX เป็นเครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี พร้อมระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ วี วี เอ ต่อมานะครับเป็นไฟหน้าไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับ แล้วพร้อมระบบ Traction Control ป้องกันล้อสะบัด ในส่วนของเรือนไมล์นะครับเป็นแบบ digital meter สไตล์สปอร์ตพร้อมสวิตช์เปลี่ยนโหมดที่แฮนด์ครับ มาพร้อมกับระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ Stop and Start System ส่วนถังน้ำมันนะครับจะเป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่ขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตร ส่วนระบบกุญแจจะเป็นระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะครับ มาพร้อมช่องเสียบที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือครับ ส่วนตัวโช้คอัพหลังนะครับ สามารถปรับได้ถึง สอง ระดับเลยครับ และระบบเบรกของ NMAX นี้นะครับ มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลัง ต่อมานะครับ จะเป็นการเชื่อมต่ออัจฉริยะ Y-Connect ซึ่งจะมีฟังก์ชันในรูปแบบใดบ้าง ตามกันมาเลยครับสำหรับเทคโนโลยี Y-Connect นะครับ เป็นการเชื่อมต่อคุณเข้ากับรถ ซึ่งผ่านระบบกล่อง ซี ซี ยู ที่จะสามารถให้คุณเชื่อมต่อและก็ใช้ชีวิต smart สุดล้ำไปกับ Y-Connect ซึ่งมีอยู่ แปด ฟังก์ชันหลักๆ ในการทำงาน มาพบกันกับฟังก์ชันแรกนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันการแจ้งเตือนการติดต่อเข้าโทรศัพท์มือถือบนหน้าปัดรถครับ ซึ่งเวลามีคนโทรเข้าหรือมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาจะมีสัญลักษณ์ที่หน้าปัดรถนะครับ ให้เรารู้ว่ามีการติดต่อเข้ามาครับ ส่วนฟังก์ชันที่สองนะครับเป็นการแจ้งเตือนการบำรุงรักษานะครับ ให้เรารู้นะครับ เวลาขณะที่เราขับขี่ไปแต่ละวัน ให้เรารู้ถึงการที่จะเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าเปลี่ยนถ่ายแบตเตอรี่เหมือนเรามีผู้ช่วยส่วนตัวเลยครับ ฟังก์ชันที่สามนะครับเป็นฟังก์ชันการแจ้งเตือนเมื่อเครื่องยนต์เกิดปัญหาให้เรารู้ และก็ทราบถึง เครื่องยนต์เกิดปัญหาผ่านแอปพลิเคชันของเราทำให้เราสามารถที่จะนำรถเข้าไปที่ศูนย์บริการได้ในทันท่วงทีครับ ฟังก์ชันที่สี่นะครับเป็นฟังก์ชันแสดงข้อมูลการใช้พลังงานเชื้อเพลิงทำให้เรารู้ว่าเราใช้พลังงานของแต่ละวันไปเท่าไหร่บ้างครับ ฟังก์ชันที่ห้านะครับเป็นมาตรวัดสมรรถนะการขับขี่ที่มีอยู่ สอง รูปแบบไม่ว่าจะเป็นรูปแบบสปอร์ตวงกลม หรือว่าจะเป็นสปอร์ตแนวตั้ง สามารถเลือกได้ สอง รูปแบบครับ ฟังก์ชันที่หกนะครับเป็นฟังก์ชันที่บอกตำแหน่งจุดจอดรถครั้งล่าสุดของเราครับ ส่วนฟังก์ชันที่เจ็ดนะครับฟังก์ชัน Ranking ที่บอกถึงอันดับการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ Y-Connect ด้วยกัน หรือผู้ที่ใช้รถ Y-Connect ทั่วโลกครับ ฟังก์ชันที่แปดนะครับเป็นฟังก์ชันในการติดต่อ Yamaha หากเรามีปัญหาใดๆ หรือสงสัยใดๆ สามารถติดต่อ Yamaha เข้าไปทางแอปพลิเคชันในช่องทางนี้ได้เลย เราก็จะมีผู้แนะนำของ Yamaha นะครับแนะนำให้ท่านอย่างทันท่วงทีครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาพบกับผู้ที่ใช้งานจริงของรถทั้งสองรุ่นนี้เลยครับ
สวัสดีครับผมโด่งครับ สิ่งที่ผมชอบในรถ NMAX คันนี้คือฟังก์ชันการจัดอันดับที่สามารถเปรียบเทียบกับเพื่อนที่ใช้รถรุ่นเดียวกันได้ ซึ่งมันท้าทายกับผมมากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ จิ๊บค่ะ ผู้ใช้รถ Aerox นะคะ สิ่งที่จิ๊บชอบมากๆเลยในรถรุ่นนี้ก็คือว่าเขาช่วยแจ้งเตือนในการบำรุงรักษาค่ะ ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงอะเนาะเราไม่มีความรู้ด้านนี้เลย พอถึงระยะเวลาที่เราต้องเข้าไปตรวจเช็ครถคันนี้ก็จะแจ้งเตือนแล้วเราก็เข้าไปรับบริการเลยค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สอง รุ่นที่ผมแนะนำไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น AEROX หนึ่งห้าห้า หรือเป็น NMAX หนึ่งห้าห้า ที่มีอัจฉริยะ Y-Connect เข้ามาร่วมด้วยนะครับอ่ะสำหรับท่านไหนที่ต้องการอยากจะเข้ามาพบตัวจริง ก็สามารถเรียนเชิญได้ที่พรประเสริฐ Yamaha Shop หรือ Yamaha Square ทุกสาขาผู้นำออโตเมติกต้อง Yamaha ครับ สวัสดีครับ